แว่สวัสดีค่ะน้องโรสแมรี่ วันนี้น้องมาทักทายเราแต่ดูน้องสิ น้องป่วยรากน้องเน่า แล้วก็ตัวใบนั้นหงิกงอ เป็นสีน้ำตาลไหมแห้งยันโคนเลย แต่อุตส่าห์แข็งแรงสู้ต่อไปจนเขียวจนถึงยอด
เริ่มภารกิจฟื้นฟูชีวิตโรสแมรี่ด้วยการเคาะน้องแล้วก็อุ้มน้องออกจากกระถาง นำดินเก่าๆออกค่อยๆเบาๆ เพื่อดูการเดินของรากว่าแห้งส่วนไหนก็ให้ริดออก และตัวของด้านบนลำต้น ส่วนไหนที่เป็นกิ่งแห้งไม่มีน้ำเลี้ยงแล้ว เราก็ทอนออกตัดออก รวมทั้งใบที่หงิกงอและที่แห้งเป็นสีน้ำตาลด้วย เมื่อเรานำรากแยกออกจากดินแล้ว เราก็ผสมดินใหม่
ซึ่งส่วนผสมที่ใช้ก็มีพีทมอส เปลือกสน หินภูเขาไฟ เพอร์ไลท์ ใบก้ามปูหมัก ที่เอามาคลุกเคล้ากับขุยมะพร้าวนำน้องลงบนกระถางใหม่ดินใหม่กัน ตามดูอาการกันนะ ว่าน้องจะรอดหรือไม่รอดกับโรสแมรี่ที่รัก
หากมีคำแนะนำหรือข้อติชมก็ใส่ลงในคอมเมนต์ด้านล่างกับ Enjoywoolife นะคะ